สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านเลยเข้าสู่ระบบเทรดโจรสลัดครับ วันนี้นะครับวันที่หกนะฮะ เป็นวันพฤหัสบดีนะของเดือนตุลาคม เมื่อเช้านี้นะครับ กราฟจบด้วยแท่งสีแดงๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้าน แล้วถ้ากราฟจบแบบนี้หลายๆคนมองว่าอ๋อ มันเป็นแท่งเบรกแรง buy นะ หลายๆคนก็ตีความหมายแบบนี้เพราะว่าอะไรครับ ถ้าจบเขียวแล้วโอเค เราก็จะเชื่อว่าเขาเนี่ยนะครับ มี แรงอะไรครับ มีแรง buy แต่ได้จบแดงเป็นพินหัวค้อนแบบนี้ และจบใต้แนวต้านด้วย นะ หมายความว่าแรง buy เนี่ยอาจจะหมดแล้ว บางครั้งเนี่ยหลายๆคนตีความหมายแบบนี้ แต่มันก็ดันทุลังขึ้นไป ทำให้พอร์ตแตกหรือเสียเงินก็มี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องนำมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งเลยก็คือเรื่องของแนวรับแนวต้าน นะครับ จะเห็นว่า หนึ่งเจ็ดสองเก้า เนี่ยก็คือแนวต้าน นะ ตรง หนึ่งเจ็ดสามแปด ตรงเนี้ย สามแปดสี่ศูนย์ ตรงเนี้ยก็เป็นแนวต้าน เพราะฉะนั้น การที่เรา การที่กราฟเนี่ยเหวี่ยงขึ้นมาทดสอบ สามศูนย์สี่ศูนย์ เนี่ยนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะบริเวณด้านบนเนี่ยคือกลุ่มของโซนต้านทั้งหมด นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดู time frame เอช สี่ กันนะฮะ ในส่วนของ time frame เอช สี่ ถ้าเกิดว่าก่อนตลาดอเมริกากราฟไม่สามารถยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดสองเก้า นี้ได้นะฮะ เดี๋ยว time frame เอช สี่ จะลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าไม่สามารถยืนเหนือได้นะ เดี๋ยวเรารอดูแท่ง สิบเอ็ดโมงกับแท่งบ่ายสามนะครับ ทีนี้ไปพิจารณา time frame เอช หนึ่ง ครับ มีการไต่ราคาขึ้นมาเรียกว่า sideway up เนาะ นะครับ เป็นเกณฑ์เป็นการ sideway up นะ นะครับ เราก็หาแนวรับย่อยด้วยนะ หาแนวรับย่อยเมื่อพิจารณาครับ นะนี่คือกรอบของเขา เมื่อคืนเนี่ยนะครับ กราฟเนี่ย sideway อยู่ตรงเนี้ยนะ ตึงต่างผมก็ buy sell buy sell buy sell อยู่ตรงเนี้ย นะ เมื่อคืนเนี่ยนะเห็นไหมฮะ เนี่ยตรงเนี้ย sideway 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 เนี่ยผมก็ buy sell buy sell buy sell อยู่อย่างเงี้ยนะ สามสี่รอบไปจนหลับไปเลยเมื่อคืนเลย นะ แต่ช่วงข้างบนนี้ไม่ได้เล่นนะ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่ากราฟนะ จะขึ้นต่อหรือว่าจะเป็นยังไงนะพรุ่งนี้ Non-Farm นะครับ กราฟอาจจะไม่ค่อยวิ่ง มากมายเท่าไหร่เนาะนะครับ อาจจะมีการแบบหมายถึงว่าวิ่งวิ่ง แต่ว่าเป็นการวิ่งแบบ sideway up sideway down นะ นะครับ อาจจะไม่ผันผวนหรือไม่รุนแรงเท่าไหร่ นะครับ ในช่วงของ ก่อนวัน Non-Farm เนาะนะครับเดี๋ยวรอดูครับว่ากราฟจะส่งสัญญาณให้เราไปในทิศทางนะฮะ จะลงเลยหรือเปล่า นะหรือว่าจะขึ้นไปทดสอบ สามศูนย์สี่ศูนย์ ก่อน คือมันมองแบบนี้นะนะครับ จะลงเลยหรือเปล่า ใส่ลูกศรก่อน เนี่ย จะขึ้นเลยหรือจะลงเลยนะต้องพิจารณาแบบนี้นะครับ นี่คือแนวทางทิศทางของ Time Frame Day ครับผมนะ เรารอสัญญาณเทรดใน เอช หนึ่ง อย่างเดียวคือถ้ายังไม่มี พี เอ นะนะเรายังไม่เทรดครับ ยังไม่เทรดเดี๋ยวเสียเงิน โอเคครับทุกท่านนะร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะ สวัสดีครับ